ยืนดูอะไรเพื่อน
ปีนี้เขามาแข่งเรือตรงนี้เลย ตรงสะพานบ้านกล้วย
แล้วอยู่ดีบอกแข่งเรือคืออะไร
จะมีงานแข่งเรือ
ที่ไหน
งานแข่งเรือบ้านหมี่ที่บ้านหมี่เนี่ยเห็นเขาซ้อมกันแล้วเขาซ้อมกันแล้วเห็นไหม
อ๋อ
นี่ แต่ตำบลเรามามาอยู่แต่ว่าไม่รู้ชนะหรือเปล่าปีนี้
อ๋อ นี่คือแบบ ก็คือแบบมาถึงถิ่น งานมีงานที่ถิ่นนี่คือเอาซะหน่อย
มาถึงที่ งานมีงานมีตั้งแต่วันที่สิบแปดอะ
ต้องมา อ่าถึง
ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
เดือน
เดือนเนี้ยเดือนกรกฎา
กรกฎาพูดดิกรกฎา
เนี่ยเขา กรกฎา
กรกกรกบ้านมึงดิ
เขาเริ่มซ้อมกันแล้วเห็นไหมแล้วเขาจะมีแบบคนมาพากเรือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยกูเคยมาดู
อ๋อ ซึ่งนี่คืองานแบบ
ช่วงนั้นน่ะเคยมาดู
งานอะไรมันชื่องานอะไรชื่องานอะไร
มันชื่องานแข่งเรือยาวบ้านหมี่
มึงอ่านไปอ่านไปอ่าน
เอาไม่ได้เหรองานแข่งเรือยาวแล้วของดีบ้านหมี่
แข่งขันเรือยาวโอ้ยมึง
เออมันก็แข่งเหมือนกันแน่ จะเถียงเอาอะไรเนี่ย
เออ กูต้องกูก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
จริงจังว่ะจริงจังว่ะ
จริงแข่งกับใครอะ
ซ้อมซ้อมซ้อม
ซ้อมซ้อม เนี่ยแค่นั้นก็ผ่อนแล้วก็เส้นใช้อยู่ตรงนี้ไง
อ๋อคือระยะมันไม่ไกลใช่ไหม
ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลสำหรับใครที่แบบจะมาเที่ยวดูงานแข่งเรือหรือจะมาเที่ยวหาของกิน เยอะเพียบอยู่ในงานอะ
งานอยู่ตรงไหนเนี่ยงานจัดที่ไหน
งานอยู่ที่สะพานบ้านกล้วยเลย
อ่าไฟแดงบ้านกล้วย
สี่แยกใบสี่แยกสี่แยกสะพานบ้านกล้วย
อ่าคือเดินหางานที่ถูกก็ถ้าหาสี่แยกถูกก็มาถูก
ใช่หาแยกถูกก็มาถูกคนไหนล่อชี้ดิมุ่งไปดิ
ไม่ยากไม่ยาก เฮ้ย เฮ้ยพูดถึงแล้ว มีเด็กเก่ามึงสักคนที่เคยแบบพายเรือป่ะเพื่อน
พูดที่อะไร
ฮะ
มึงเตรียมกับกูดินัดก่อน
กูถามเฉย
ไม่มี ไม่มีครับ